ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี soonthornchai ครับในคลิปนี้เป็นโอกาสดีๆนะที่จะได้ถ่ายทำคลิปสาระ เกี่ยวกับไม้ ประดับที่พบเห็นบ่อยมากนะฮะ แล้วก็ลักษณะ ทรงพุ่มหรือว่าลักษณะลำต้นเขาก็ดูสวยงามนะครับเนี่ยใบออกเป็น สีเขียวแบบ บางทีก็เจอเป็นออกสีเหลืองทองนะครับแล้วก็ ออกสีเขียวใบตองนะครับเนี่ยใบ ลักษณะรูปร่างของใบก็คล้ายกับ ปีบหรือกาสะลองนะครับอันนี้ในคลิปนี้จะให้ทุกท่านได้เห็น ทั้งหมดเลยนะครับลักษณะลำต้นใบแล้วก็มีดอกให้เห็นนะ มีดอกสวยๆเลยฮะเดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยมาดูลักษณะดอกและใบฮะสวยมาก นะครับ เลี้ยงสลับสวยงามนะครับเนี่ยครับ นี่คือต้น เกตมณีสีเหลืองทองนะครับไม้ประดับมงคลยอดนิยม พบเห็นปลูกโดยเฉพาะตามถนนหนทางหน่วยงานราชการหรือ ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามต่างๆนะครับจะนิยมปลูกนะเดี๋ยวไปดู ลักษณะลำต้นกัน นี่ครับ เป็นไม้ที่ปลูกได้ใน สภาพดินร่วนปนทรายหรือว่าดินร่วนทั่วๆไปนะครับ ไม่ขังน้ำนะฮะนี่ก็มีเม็ดผลเข้า ผลเนี่ยสีเขียวนะครับแล้วก็ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเซนติเมตร หรือว่าสิบมิลลิเมตรนั่นเองครับแล้วก็ ผิวเรียบเป็นมันวาวนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นดอกของเขาครับดอกเป็นแบบห้ากลีบ ดอกเล็กๆครับผมเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ก็ประมาณ หนึ่งเซนติเมตรหรือว่า หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะฮะ สวยงามมากครับผม มาดูดอกตรงนี้ชัดๆเลยนะครับ ทรงพุ่มสวยงามครับเนี่ยปลูกไว้ประดับประดา บ้านจัดสรรอะไรก็เหมาะเหมือนกันนะฮะเนี่ย สีค่อนข้างจะสว่างนะสีเขียวอ่อนๆนะ การ ปลูกเลี้ยงขยายพันธุ์นะโดยการนี่ครับ จะเป็นการเพาะเมล็ดก็ได้เช่นกันหรือว่าตอนกิ่งก็ได้นะครับ เนี่ยดกแล้วเม็ดของเขาดกเลย ทานได้ไหมนี่ผมไม่ขอยืนยันนะเพราะไม่แน่ใจนะ เนี่ยดอกเขาสวยมากครับผมนี่ เป็นพวงเลยครับ ดูกันชัดเลยโชคดีมากที่เห็นลักษณะ เขาเรียกว่า ฟอร์มที่สวยงามนะ โตเต็มที่ มีดอกให้ชม มีผลให้ชมด้วยนะครับเนี่ย ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คาดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ชอบด้านธรรมชาติแล้วก็ ไม้ประดับต่างๆนะครับ ขอขอบคุณในทุกกำลังใจนะครับทุกการติดตามรับชมเลยนะครับผม โชคดีมีชัยและก็ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ